เอส เอ ซี มอเตอร์ ซี พี และ เอ็ม จี เซลส์ ประเทศไทย ประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ All New MG ZS EV รถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นล่าสุด ราคาเริ่มต้น เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท พร้อมฉลองยอดขาย MG ZS ครบ ห้าหมื่น คัน ด้วยการแนะนำ New MG ZS Limited Edition จำนวนจำกัด ห้าร้อย คัน รวมทั้งขนทัพยนตรกรรมทุกรุ่นให้ร่วมชม และทดลองขับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษ ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายนนี้ New MG ZS EV มาพร้อมกับแนวคิด Truly Easy สะท้อนการใช้งานรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ง่ายกว่าที่เคยเป็นมา โดยได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่โดดเด่น จากมอเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แบตเตอรี่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ สี่ร้อยสาม กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ตอบโจทย์ Outdoor Lifestyle ด้วยฟีเจอร์ วี ทู แอล Vehicle to Load จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยกำลังสูงสุดถึง สองพันสองร้อย วัตต์ พร้อมการติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และเทคโนโลยีความปลอดภัยอย่างครบครัน มั่นใจทุกการเดินทางด้วยเครือข่าย เอ็ม จี Supercharge หนึ่งในระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าของ เอ็ม จี ที่รองรับการเดินทางทั่วประเทศ พิสูจน์แล้วจากการทดสอบการเดินทางทั่วประเทศ รวมระยะทางกว่า สี่พันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร New MG ZS EV มีเลือกทั้งหมด สอง รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น D และรุ่น X โดยมีราคาจำหน่ายดังนี้ รุ่น D ราคาปกติ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลดจากมาตรการส่งเสริมจากภาครัฐ สองแสนสี่หมื่น บาท ราคาสุทธิ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น X ราคาปกติ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลดจากมาตรการส่งเสริมจากภาครัฐ สองแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ราคาสุทธิ หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาท ราคานี้เป็นราคาหลังจากได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ พบกับ เอ็ม จี แซตเอส อี วี ใหม่ได้ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้เป็นต้นไป พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ